จะพาทุกคนมาดูนะครับว่ารถรุ่นไหนไฟหน้าสว่างที่สุดและก็สวยที่สุดนะทุกคนจาก ห้า คันนี้คันข้างหลังของไอซ์นะครับทุกคนมาเริ่มจากคัน เอส อาร์ วี ก่อนเลย เอส อาร์ วี ของเขาเนี่ยก็จะได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์พร้อมกับ daytime มาให้นะครับทุกคนไฟตัดหมอกก็จะเป็นแบบสีส้มๆนะครับไว้ตัดหมอกได้ดีทีเดียวเลยนะ ความสว่างเราไอซ์ก็ถือว่าก็สว่างนะ ก็สว่างอยู่ แล้วก็ไล่มาครับจะเป็น Honda Accord ตัวปี สองพันสิบสาม นะครับ คันนี้เนี่ยจะได้เป็นแบบว่า Multi Reflector ก็คือเป็นไฟหน้าพื้นฐานของรถยนต์ทั่วไปที่ได้มานะทุกคน พร้อมกับไฟตัดหมอกเป็นสีส้มครับคันนี้อ่ะไล่มาเป็น Accord อีก G หนึ่งนะครับ ยกระดับขึ้นมาหน่อย คันนี้ก็ได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะ พร้อม daytime ไฟตัดหมอกมีมาให้ครับ คล้ายๆกับเจ้า เอส อาร์ วี คันแรกเลย ต่อมานี่ Suzuki Ciaz ของเรานะครับ เป็น multi reflector เหมือนกันนะทุกคน เอ้ย ไม่ใช่ เป็นแบบโปรเจคเตอร์ไม่ใช่ multi นี่โปรเจคเตอร์เว้ย Ciaz อะเออ ต่อมาน้อง เอ็ม จี